ตอนนี้นะคะเราถึงสนามบิน newdaly กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียกแท็กซี่กันนะคะ
เรียกแท็กซี่ไป hotel กันค่ะที่พัก
โอเค
ไปค่ะ อ๋อแบงค์500มึงแบงค์500 sorry ได้แล้วนะคะ ตั๋วเราเอาที่อยู่โรงแรมเรานะคะ ไปให้เขาตีราคานะคะ ก็โรงแรมที่ยังอยู่เนี่ยประมาณ 550 รูปีเป็นเงินไทยประมาณ200กว่าบาท
230 บาท
โอเค
อือฮึ
ค่ะ
เฮ้ย you คนไทยคนนั้น
ไปได้แล้ว เราเป็นรถแวนเล็กๆใช่ไหมคะกั้ง
ใช่ค่ะ เป็นรถแวนที่ถ้าพี่ปางพี่เดียวฟิตขึ้นเนี่ยค่ะ แน่นอน
อยู่ไหนคะตอนนี้
อยู่สถานีใต้ดินเดลีเกตค่ะ
เราจะไป
อาชดาม
ชระดับคือจะอับลาหัง
เป็นไงคะ เรากำลังจะไปไหนคะ ใช่ไปเรดฟอร์ด
อันนี้เหมือนใต้ดินไทยเลยอะเรามาเจอคนไทยที่นี่คนหนึ่งนะคะ
นี่ ใครอ่ะ
ไม่ได้มากับเรา ตอนนี้เราอยู่
เออ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้อะออกประตูมาแล้วเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งที่เราเคยเห็นอะพาหุรัตน์นะคะ
อือฮึ
วาร์ปกลับเมืองไทยแล้ว
คำเตือนนะคะ ใครมาอินเดียนอกจากผ้าปิดปากแบบนี้ ควรจะมี earplug มาใส่ด้วย <laughs> ไม่งั้นหูอาจจะดับได้ ชุดเขาสวยจัง
หน้าน้องสวยกว่าเยอะ ตอนนี้นะคะเรามาเที่ยวกันที่ป้อมเรดฟอร์ดนะคะซื้อบัตรนะคะช่องชาวต่างชาติได้เลย แต่ว่าถ้าเราชูพาสปอร์ตไทยนะคะ ก็จะลดราคา 500 รูปีเหลือ 30 รูปีนะคะ
จาก 500 เหลือ ประมาณ วันหนึ่งว่าเรา
เป็นคนอินเดียราคาเดียวกับคนอินเดียเลย
เออ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ด้านในรีสอร์ทแต่ว่าเป็นด้านในที่เช็คตั๋วกันอีกทีนะคะ มหาชนชาวอินเดียนะคะ ได้เดินเข้าไปในนี้กันแล้วนะคะ เรารอเราอยู่คะเราเดินไปเลย
ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะน้องกั้ง
นกขี้ใส่ค่ะ
กี่ครั้ง
สองครั้ง
เขาบอกว่าใครโดนนกขี้ใส่ที่อินเดีย จะได้แฟนเป็นคนอินเดียเว้ย
ไร
<laughs>
เมื่อกี้อาจจะไม่ใช่นกอาจจะเป็นกระดงกระรอกเลย
ไม่
เราจะไปสนามบินนะคะ เพื่อเดินทางต่อไปที่แคชเมียร์นะคะ จริงๆแล้ว Uber ที่นี่นะคะ ไปสนามบินเนี่ยค่อนข้างไกลเนอะจากที่พักของเราเริ่มต้นที่ 200 กว่ารูปี พวกเราเนี่ยของเยอะกระเป๋าใบใหญ่ ๆ กันนะคะ จะมารถแบบขนาด XL นะคะ อยู่ที่ประมาณ 500 กว่ารูปี 200 กว่าบาทนะคะถูกกว่านั่งรถกระป๋องเล็ก
200 กว่า
ๆ มาจากสนามบินมาที่นี่นะคะ พร้อมโดนโกงด้วยนะคะ
ตอนนี้
อยู่ที่แคชเมียร์แล้วค่ะ นั่งเครื่องบินจากเดลีนะคะ 11:40 มาถึงนี่ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ ก็เสียเวลากับการกรอกเอกสารนิดนึงนะคะ จริงแล้วใจความสำคัญเขาอยากรู้ว่าพาสปอร์ตเราหมดอายุวันไหน แล้วก็วีซ่าหมดอายุวันไหนนะคะ แล้วก็เราพักที่ไหน ตอนนี้นะคะอยู่ในเมืองที่มีแต่ผู้ชายหล่อๆเต็มไปหมดเลยอะค่ะเป็นเมืองที่หน้าตาผู้ชายจะเอาไปทางแขกขาวแล้วนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่เสื้อยีนแล้วก็
อือหือ
ดีงาม
ขอสาวคะครั้งแรกไหมคะ
ค่ะปกตินั่งเรือแจวที่บ้านไม่มีอะไรแบบสวยๆแบบนี้
อันนี้เขาเรียกว่าชิคาร่า
ชิคาร่า
ชิคาร่าหรือซิคาร่า
เหมือนซิเคด้า
เหมือนชิคาเด้า
ชิคาด้าอีก
It's the motherfucking Eagle Double G.
ใส่แจวเลย
คือเขาปล่อยเราไป <laughs> เอาพี่ฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยว
No no อ๋อมาแล้ว
แต่ไม่ควรยืนนะ
ฮะ Are you kidding?
ที่พักของแคชเมียร์ทริปนี้ของเรานะคะ เป็นแบบนี้ houseboat นะคะ ก็คือเป็นบ้านเรือค่ะ จริงๆแล้วมันมี houseboat ตรงเนี้ยเยอะมากสำหรับทริปเนี้ยเราอะนอนกันที่ยังบอมเบย์ Boat House นะคะ ด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวต้องพาไปดูกันค่ะ
โอเค Hi.
นะคะเป็นโซนแบบ living room นะคะก็เป็นนั่งเล่นกันเจ้าของเรือใจดีมากของเราทั้งหลังนะคะ
อ่าฮะ
เราพักกัน 4 คนก็ให้เราหมดเลยทั้งหลังเลย
โอเค
อันนี้เป็น dining room มีตู้เย็นให้ด้วย มีเครื่องปรับอากาศคือไม่ต้องใช้ก็ได้คือเย็น
อ่าฮะอ่าฮะโอเคอ่า
มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะจ๊ะ นี่ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นห้องใหญ่กว่าห้องโน้นนิดนึงนะคะ
คุณเมลอสเนี่ยเขาจะเป็นพ่อบ้านประจำเรือเรา
ใช่ก็จะเป็นพ่อบ้านประจำเรือเรานะคะ สามารถทำอาหารไทยให้ทานอาหารไทยง่ายๆเนาะ You can cook Thai food.
No.
อ้าว
เป็นอีกคนเป็นอีกคน
เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ย เราจะออกไป floating market กันนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล
Beautiful girl.
ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งเรือนะคะ ชมบรรยากาศ ชมวิวนะคะ ชมเมืองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
สาวๆ เรากำลังจะไปไหนกันคะ
สลับ
โซนามา
โซนามา
โซลาพักนี่มันรัฐอะไรวะคุณ
แคชเมียร์เนี่ยเป็นเมืองที่เราจะเห็นตามข้างทางนะคะ จะมีผลไม้ไม่ว่าจะเป็นแคนตาลูปกล้วย ส้มแต่แบบน่าทานมากเลยมีองุ่นด้วยนะคะองุ่นลองทานร้านหนึ่งเปรี้ยวนิดนึง ไม่ได้ชอบกินกล้วยค่ะ ชอบดูกล้วยเฉยๆ
แล้วกล้วยแคชเมียร์เป็นไงคะ
แคชเมียร์ใหญ่ดี
เราจะย้ายที่ไปกุนดามาร์กเพราะว่าเมื่อกี้เราจะไปโซนามาร์กแล้วข้างบนมีปัญหาเรื่องแบบต่อสู้กันนิดหน่อย
เขา
ทหารถือปืนโคตรน่ากลัว
ใช่
คือกับบีบีกันนะแม่งของจริง แอบช็อกนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า plan เปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาที่
แล้วพรุ่งนี้อาจจะมีหิมะ
ตก
रियाज गांदरबल पे गई वापस अत त्रावानी दपान 2 नफर कंगन मारमित।
นี่ยอดเขาอะไรนะ
ไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าเป็นเขาที่สูงอันดับ
สอง
2
รองจาก
เอเวอเรสต์กินพื้นที่นะคะ จากจีน อินเดีย และปากีสถานค่ะ
เอ้ยสาวน้อยเธอกำลังจะไปไหนอ่ะ
ซื้อตั๋วกำลังจะขึ้นไปขึ้นกระเช้าบนนู้นใช้ระยะเวลาเดิน 2 กิโลแล้วต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วย เพราะว่าหิมะลึกมาก เขาบอกว่ารองเท้าธรรมดาถ้าไม่ใช่บูทจะเอาไม่อยู่
ตอนนี้เราลอยอยู่บนกระเช้า เอ้ย ตอนนี้เรานั่งกระเช้าลอยอยู่บนระดับน้ำทะเลนะคะ ขึ้นไปสูงสุดที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 14,000 ฟุตจากระดับน้ำทะเลเลยค่ะ Bye What's your name?
Edward.
Good.
Ride by yourself. Your teacher will ride yourself. You just hold the
Why?
Knock knock.
ตอนนี้ติดอยู่ในกระเช้า
อยู่ในกระเช้า กลัวมากเลย
คนอย่างกับไวกิ้ง
แล้วเราอยู่ในจุดที่
จิ๊บจะจิกเสื้อน้องทำไมเนี่ย
จุดตรงนี้นะคะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ สูงนะจ๊ะ
จริงเหรอไปแล้ว
เราอยู่บนนี้น่าจะหายใจลำบากหน่อยเนาะ
ก็ใครจะมานะ ต้องพกแว่นกันแดดมานิดนึงเนาะเพราะว่าแสบตา
ตามัน จะมี reflect
เดี๋ยวเราจะไปทุ่งทิวลิปกันต่อ
ไม่ ยังไม่มา
เราจะไปพาวแกรมนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นดูค่ะ ระหว่างทางที่เราจะไปพาวแกรมนะคะ จะมีฝนตกด้วยนะคะ วันนี้หนาวกว่าเมื่อวานที่ไปอยู่บนยอดหิมะอีกนะคะ มันไม่มีแดดแล้วก็มีลมแล้วก็ฝนตกค่ะ ที่นี่ก็จะตกเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้ตกประปรายอย่างนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันที่นู่นนะคะ ว่าพอไปถึงที่นู่นแล้วเนี่ยจะตกอยู่แบบนี้หรือเปล่า ถ้าตกแบบนี้เราอาจจะขี่ม้าที่นู่นไม่ได้นะคะ ตอนนี้อยู่บนหลังม้านะคะ
พูดอะไร ก็พูดสิ
ยิ้มก่อนวันนี้วันสุดท้ายนะคะ เราก็จะกลับออกจากบ้านเรือค่ะ แล้วก็นั่งเครื่องบินเข้าสู่เดลีค่ะแล้วก็จะกลับประเทศไทยกันแล้วนะคะ
อยากไปไหนเมืองต่อไป
ต่อไปอยากไปชัยปุระ
ก็ถามว่าน้องชอบอะไรที่สุดในทริปนี้
ใช่
เอาแบบสาระค่ะ นอกจากผู้แล้วชอบอะไร
วิวถ่ายรูปสนุกมาก จริงๆก็สวยทุกที่นะ มันสวยคนละแบบอะ
แล้วพี่กั้งล่ะคะ นอกจากผู้อะค่ะ
เพราะว่าอินเดียเหมือนมัสมั่นไก่
ยังไงคะยังไงคะ
ก็มีหลายรสอะแต่พอชิมแล้วก็โอเคมันอร่อย